อืม
มันบ่ทันใจเฮาพยายามที่สิประสานให้
เฮ็ด
ให้ให้เลิก
อืม
ไปเตะ
อืม
แหมนี่สามหมกเลยมัน
มันเลยมาดังตอนเว้าบัดนี้
บ่ของหลายแท้โอ้ย
<laughs>
เอา
ไปจะขึ้นไปยิ้มเกินยิ้มเกินนั่นน่ะ
มาร์ทเอาอันนี้ให้หน่อย
บ่ต้องกระใสหลายมันสามอันไหมบอก
ซื้อให้หน่อย
เดียวกว่านึง
เอาวางไว้
ซ้ำเบียร์ขวดนึงหรอก
แต่ว่ามันมัน
ขออนุญาตทาน
อากาศร้อนๆช่วงมีนาเมษานี่กินนั่นแต่มีแห้งมีแห้งได้ใหญ่
อืม
มันมันมีแอลกอฮอล์ให้ให้เลือดลมแรง
<laughs> วันนี้แม่แตนมาให้กำลังใจนะครับ
แต่พากะสั่งแม่เนาะ
ว่าวันนี้เล่นอยู่ไหลเรือไฟท่าขอนยางค่ะ
ได้ไปเฮ็ดถวายพระอยู่เลย
อยู่ใกล้บ้าน ว่ารถหลายหลายพี่น้องผู้ที่เดินทางมาต้อง
แม่เขาบอกว่าตอนแรกหนูเคยถามว่ามัน
ศึกษาเส้นทางดีๆนะคะ รถติดมากเลย
หมอลำผิดศาสนาเขาว่าบ่แม่นอันของมึนเมา
เออบ่แม่นของมึนเมาแต่ว่ากินหลายก็เมาอยู่
เอาแหละ นี
เขาให้เพิ่นบ่แม่น
่ เพิ่นกินข้าวแลง
โอ้หลาย
ป้าตันบาน
อ้ายกินข้าวแลง
กองโฟมนึงอะ
เจ้าคณะอำเภอว่าปีพุ่นเด้เลขาเจ้าคณะจังหวัดสั่ง
ไปเฮ็ดขายเด้อไปถึงเฮ็ด
ขายนี่นี่ละขาย
ให้มันอัปเดตให้มันให้โซ่ขึ้นมีแพ็กเกจที่
นี่ล่ะ
เจมบอลเอาเจมบอล
ดีๆ
ร้านเฮาแล้วนี่ร้านคอฟฟี่เฮาแล้วนี่
ไปไปขายกรุงเทพ
บ่แม่น
เฮาก็เป็นขนม
เอาเป็นขนมเป็นส่วนหนึ่งเลย
<laughs>
เออบ้านเฮามีอยู่ในวัดวัดพระเทียนมันใช้แพ็กเกจเป็นเป็นกล่องเนี่ย
เออ
มีอยู่ใส่กล่องอ่ะแม่
ว่านะ
เจมบอลเอาไปขายก็ใส่กล่อง
<laughs>
บ่เวลา
แล้ว
กินข้าวแลงก่อนพี่น้อง
เวลาที่เขาพักเบรกของยามเวลาเขามีประชุมมีอบรมเขาก็มาสั่งแม่เด้ของมหาลัยอ่ะเพราะว่าน้าเฮ็ดงานอยู่มหาลัย
ถ้าแม่อยู่ไกลหนูนี่หนูรับรองเลยแม่รับบ่ไหวด้วยไหวเลย
ช่วงเบรกหรือเอาเป็นขนมเบรกไหมครับพวกขนม
แม่แล้วมีฝีมือขนมเนาะ
ใส่ใส่แน่ เปียกปูน
เค้กเค้กกล้วยเค้กมื้อนั้น
เปิดร้านเลยเปิดร้าน
น้องก็นั่นไงก็เราก็จะเปิด
อืม แล้วเราก็ต้องทำยังไงไอ้ขนม
ได้หยังกินแลงบุ
ก่อนสอง
เอา
มื้อนี้แม่ใหญ่
มือสาม
คือต้องต้องเฮ็ดเฮ็ดให้คนเบิ่งพร้อมเด้เฮามีไลฟ์สดบ่เฮ็ดเลยมื้อนี้วันนี้
ก็มาค่ะ ยายสวยก็มาแม่แตนก็มานะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน
เฮาโพสต์ก่อนมื้อนี้แม่มีเมนูแบบขนมอิหยังเฮาไลฟ์สดให้เบิ่งพร้อมว่า
นี่ เพิ่นอ้ายกินข้าวกับแม่
แม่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 
เฮ็ดแบบ สะอาดเฮ็ดเองเฮ็ดบ่บ่แม่น
ตามหลักเลย
บ่
สถานที่ดีดีมื้อนี้
ไปนำเขา
ลาน
บ่ได้ไป
ลานปูนหน้าป้ายมมสค่ะ กว้างขวางแล้วก็เป็นที่แกนดี
แบบแห้งที่บาง
โรงแรม
เราก็จะทำการแต่งหน้านะคะเจอกันสามทุ่มโดยประมาณนะคะ
ป่วยเลย แต่เมื่อวาน
พี่น้องก็มาให้กำลังใจเด้อมื้อนี้ซ้ำเปิดวง เปิดวงสอง เพราะว่าเดี๋ยวมาเล่นไกลบ้านแล้วก็เป็นการแก้มือพร้อม เพราะว่ามื้อเปิดวงเราเจอฝนมื้อนี้ปลอดฝนแน่นอนพี่น้องฟ้าวๆมาให้กำลังใจใช่เป็นลานปูนด้วย มันเลิศมันกว้างแฮงเนาะแม่เนาะ
ข้างหลัง
กรรมการวัดมาบอกเลยว่า
ข้างหลังเขาได้
มันกว้างมากเลยนะคะ
อุ้ ยอุ้ยอันบอลลงยางออกมาทางนี้
จ้าเอ๋แม่ไปไหน
มันถึงเขาได้
<laughs> แม่เดินไปทางนู้นนะแม่นอยู่ดอกงูเสืออยู่ <laughs>